Next word is marigold. Marigold. Marigold is a one kind of flower. You know what is this flower in Thai? Marigold. Marigold. เดาสิ งั้นโกนมันสีอะไรโกน สีทองอะไร Marigold Marigold นะคะ Marigold ดอกดาวเรือง นะสวยแต่ลูกจูบไม่หอมดอกดาวเรือง นะเพราะกลิ่นเหม็นใช่เปล่า Marigold อ้าวใครจะรู้มั้งอันนี้ก็ this one is one kind of flowers as the same cosmos. Cosmos. What is this flower in Thai? Moss. Moss คือดอกอะไรอะ moss อะ cosmos ดอกดาวกระจาย cosmos อันต่อไปเป็นคำศัพท์ที่ซ้ำแล้วก็ไม่ต้องบันทึกลงไป rose apple คืออะไรคะ ชมพู่อันนี้ก็ไม่ต้องบันทึกนะคะเพราะเรียนรู้อยู่แล้ว และอันนี้คืออะไรคะ mango tree คืออะไรคะ mango tree mango tree ก็ต้นมะม่วง mango tree นะต้องบันทึกไหม mango tree mango ก็รู้อยู่แล้วมะม่วง tree ก็ต้นไม้ mango tree ก็เป็นต้นมะม่วง อันนี้ไม่ต้องบันทึกก็ได้ใช่ไหมคะ rose apple เมื่อกี้บันทึกไปแล้วก็ไม่ต้องบันทึกนั้นคำศัพท์ใหม่ที่นักเรียนน่าจะรู้จักก็คือ cherub cosmos แล้วก็ marigold นั่นเอง ผ่านได้ยัง ผ่านได้ยัง บางคนมีสิ่งนักจดจดทุกอย่างที่เห็น แต่ไม่จำ นะจดทุกอย่างเลยอย่าให้ครูขึ้นอะไรมาเลยจดหมด ผ่านเลยนะคะ อ้าว Veggies garden Veggie gardens Veggies Veggies garden หมายถึงอะไร Veggies สวนอะไร สวนครัว บางที Veggies garden เขาก็เรียกว่า kitchen garden นะเรียกให้ถูก kitchen garden ไม่ใช่ chicken garden ถ้า chicken garden คือสวนไก่ไม่ใช่สวนครัวต้องเป็น kitchen garden เหมือนกันนี้ Veggies garden ไม่ใช่ Maggie garden Maggie garden สวนซีอิ๊ว Veggies garden นะ Veggies garden นะ นั้นก็ต้องดูด้วย อันนี้ต้องควรรู้จักนะ เพราะเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ต้องมีหลังบ้าน 10% นะ ใช่ไหมแล้วชีวิตจะสบายใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้ข้าวของแพงใครมีสบายเลยไหม สบายเลยนะปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน Veggies garden Next one cucumber cucumber คืออะไรคะ แตงกวาใครไม่รู้จดไป cucumber cucumber What is this one? Cabbage cabbage. What is it in Thai? What is that mean? Cabbage กะหล่ำปีนะคะ cabbage Next one is lemon grass lemon grass lemon มะนาวสีเหลือง grass แปลว่าหญ้ามะนาวสีเหลืองบวกกับหญ้ากลายเป็น lemon grass กลายเป็นอะไรคะ lemon grass ฮะ กลายเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงมะนาวสีเหลืองบวกกับหญ้ากลายเป็นตะไคร้ lemon grass กลายเป็นตะไคร้นะ นักเรียนจะเอาหญ้าเป็นผักสวนครัวแล้วเหรอคะจะกินหญ้ากันแล้วเหรอคะทุกวัน ฮะ แต่ว่าที่บ้านผักสวนครัวเต็มไปด้วยหญ้าสิท่านะ lemon grass ตะไคร้ This one is chili. What does it mean chili? พริกขี้หนู ก็คือพริกนั่นแหละนักเรียนจดแล้วนักเรียนก็พริกทุกอย่างก็คือ chili นั่นแหละนะ chili พริกขี้หนู ในที่นี้เป็นผักสวนครัวก็ว่าแปลว่าพริกขี้หนู ถามว่าทำไมต้องรู้ศัพท์พวกนี้ เดี๋ยวจะให้อ่านเนื้อเรื่องไง ถ้าไม่รู้ก็จะอ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะนะ อ่านเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยเราไปอ่านพร้อมๆกัน อ่านแล้วดูด้วยวิเคราะห์ด้วยว่าเรื่องเป็นยังไง ฉะนั้น listen and say listen at first listen at first then repeat after me. Listen to me carefully. Joe is a little boy who lives with his mommy and daddy. Okay, take your turn, say. Mommy and daddy. ลองแปลสิ Joe is a little boy. โจเป็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ who live with his mommy and daddy ก็คืออาศัยอยู่กับพ่อและแม่ไม่ได้อยู่กับมัมมี่นะ อยู่กับพ่อและแม่อ้าวโอเค listen. Joe's daddy grows many pretty plants around the house. There are tall trees like rose apple and mango trees. And take your turn.
Pretty. เดี๋ยวสไลด์ต่อไปให้เร็วกว่านี้นะคะ Joe's daddy ใครคะ Joe's daddy grow many pretty plants ปลูก many pretty plants ปลูกพืชที่น่ารักมากมาย พืชที่น่ารักนะมากมาย around the house รอบๆบ้าน There are tall trees มีต้นไม้สูง like rose apple เช่น เหมือนกับ rose apple ก็คือชมพู่ มีต้นชมพู่สูง and mango tree ต้นมะม่วง อ้าวนึกภาพบ้านเข้าไปด้วยนะ โอเค Say this. Shelves. Mommy. Youth. Such as cucumber. Plenty. โอเค small shrubs คืออะไร small shrubs ไม้พุ่มเล็กๆ like cosmos เหมือนกับดาวกระจาย and marigold และดาวเรือง Joe's mommy grows veggie garden that can be used for cooking ใช้สำหรับ such as chili เช่นพริก cucumber แตงกวา and lemongrass และตะไคร้ There are always plenty of veggies for his family to pick ก็คือว่าเขาบอกว่ามี plenty นี่มากมาย อุดมสมบูรณ์ มีผักสวนครัวที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ที่มีให้ครอบครัวเขาเนี่ย ไปเด็ดไปหยิบมารับประทานได้ตลอดเลยนะต่อไปว่าไงคะเน้นอ่านได้อ่านเลยค่ะ In the evening fresh them they.
Lettuce อ่านมานักเรียนก็อ่านเองได้ In the evening ตอนไหนคะ In the evening ตอนเย็น There are fresh vegetable on the dinner table. มีผัก fresh สด on the dinner table บนโต๊ะอะไร dinner บนโต๊ะอาหารเย็น My mother picks them. เก็บอะไร them เก็บผักสวนครัว them ในที่นี้คือ fresh vegetables from the garden จากไหน from the garden จากสวนจาก Veggies garden นั่นเอง They are onions. มีหอมหัวใหญ่ cucumbers, tomatoes, cabbage and lettuce แล้วก็ผักกาดเขียว กาดเขียวนะผักกาดเขียวนั่นเองอ่ะก็นี่คือเนื้อเรื่องดีไหมฟังดูเรื่องนี้แล้วอยากมีผักสวนครัวไหมเนื้อมองดูดีนะคะนะไปเก็บเองได้เลยหลังบ้านนะอ่ะทีนี้เหลือเวลา 5 นาทีใช้เวลาอย่างเร็วครูอยากจะให้ทำตรงนี้ เอาอ่านนิดนึงยังไม่หมด Basket. They เขาบอกว่าไง They are in the big basket. They ในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึง fresh vegetables หมายถึงผักสดทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ใน the big basket อยู่ในตะกร้าใบใหญ่ We like ตะกร้าใบใหญ่หมายความว่าเขาเอาไปวางบนโต๊ะอาหารนะคะ คือวางในตะกร้าเตรียมพร้อมรับประทาน We like vegetables and fruit พวกเรามีผักแล้วก็ผลไม้ They are very good for health มันเป็นไงคะ มันดีต่อสุขภาพก็คือเป็น healthy food นั่นเอง Name these plants, flower and fruits activity นักเรียนเขียนแค่หัวข้อข้างบนค่ะ activity ข้างล่างคำสั่งไม่ต้อง คือกิจกรรมนี้นะคะ ใช้เวลา 5 นาทีนะคะ อย่างเร็วเลย คือกิจกรรม พัชรินคะ เรียบร้อยหรือยัง ผ่านเลยนะคะ ไม่ผ่านครูก็จะไปแล้วนะ ไปได้ยัง Read the name in Thai number one เขียน the name in Thai ถูก the name in Thai ก็ต้องเขียนภาษาไทยสิคะ ฮะ งงอะไรหรือเปล่าข้อหนึ่งเขียนชื่อภาษาไทยเดี๋ยวจะให้จับคู่กับชื่อภาษาอังกฤษ Next one number two ไปเลย Write the name in Thai. Write the name in Thai about the number two, the picture in number two. What is this name in Thai? Write it in your notebook. Number three. What is it in Thai? ต้นมะละกอ ต้นมะละกอนะ This one is what is the flower? ชบา ดอกชบานะเวลาเขียนถึงดอกไม้ อันนี้คือดอกกุหลาบเขาไม่ได้เขียนแค่กุหลาบนะ ถ้าเป็นดอกไม้นะต้องมีคำว่าดอกด้วย ดอกกุหลาบ มะม่วง ต้นมะละกอ ดอกชบา มันก็เหมือนคำนำหน้าเราเด็กชายเด็กหญิงอ่ะนะคะ Next one ทุเรียน เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยยังคะ ครบยังคะห้า
ค่ะ
ครบแล้วนะ
ค่ะ
ผ่านไป หก อะไรคะ ต้นกล้วย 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 เจ็ด ต้นมะพร้าวเจ็ดต้นมะพร้าว คำว่าต้นก็จะมีคำว่า tree ด้วยใช่ไหม อันนี้คืออะไรคะ นี่ต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่ มีคำว่าต้นด้วยนะ 9ดอกกล้วยไม้ ต้องมีคำว่าดอกด้วย ดอกกล้วยไม้ 10
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน เรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยนะ สับปะรด 12ดอกบัว 13
ตะไคร้
ตะไคร้ 14ขนุน 15หญ้า หญ้า การบ้านก็คือให้นักเรียนไปเขียนภาษาอังกฤษ นะคะ ครูให้ภาษาไทยแล้วนักเรียนไปเขียนภาษาอังกฤษ ทีนี้ครูไกด์คำให้ ตรงนี้เรียบร้อยยังคะ ไม่ได้ไกด์คำให้ ให้จำไป นี่ไม่ให้จดนะ ทุกคนตามองอ่านพร้อมกันค่ะ Orchid. Hibiscus. โอเค จำได้ไหม ทั้งหมดนี้ก็คือจำไปเขียนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นคำศัพท์แล้วก็ฝึกเขียนฝึกพูดเป็นส่วนใหญ่ โอเค now time up. Thank you for watching. See you tomorrow. Goodbye. Goodbye.